จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นหนึ่งในสติปัฏฐานสี่ ซึ่งเป็นหลักการฝึกสติขั้นสูงในพระพุทธศาสนา เพื่อให้เห็นตามความเป็นจริง และนำไปสู่วิปัสสนาปัญญาและนิพพานในที่สุด สติปัฏฐานสี่มีอะไรบ้าง กายานุปัสสนา การพิจารณากาย เช่น ลมหายใจ อิริยาบถ กิจกรรมต่างๆ เวทนานุปัสสนา การพิจารณาความรู้สึก สุข ทุกข์ เฉยๆ จิตตานุปัสสนา การพิจารณาจิตที่กำลังปรากฏ ธรรมานุปัสสนา การพิจารณาธรรมะ เช่น กิเลส อุปาทาน อริยสัจ ความหมายของคำว่าจิตตานุปัสสนา จิตคือสภาพรู้หรือสภาวะของจิตใจ เช่น จิตที่มีราคะ โกรธ หลง เศร้า ฟุ้งซ่าน ตั้งมั่น เป็นต้น อนุปัสสนา คือการตามดูอย่างต่อเนื่อง พิจารณา เห็นตามความเป็นจริง ดังนั้น จิตตานุปัสสนา คือ การมีสติระลึกรู้และพิจารณาสภาพของจิตใจ ในขณะนั้นๆ ตามความเป็นจริง ไม่ปรุงแต่ง ตัวอย่างของจิตที่ควรพิจารณา จากพระสูตร มหาสติปัฏฐานสูตร พระพุทธเจ้าตรัสถึงการพิจารณาจิตในลักษณะต่างๆ เช่น ลักษณะของจิต ความหมาย จิตมีราคะ จิตไม่มีราคะ โลภ ไม่โลภ จิตมีโทสะ จิตไม่มีโทสะ โกรธ ไม่โกรธ จิตมีโมหะ จิตไม่มีโมหะ หลง ไม่หลง จิตหดหู่ จิตฟุ้งซ่าน เศร้า ขุ่นมัว คิดฟุ้งไปต่างๆ จิตตั้งมั่น จิตไม่ตั้งมั่น มีสมาธิ ไม่มีสมาธิ จิตหลุดพ้น จิตยังไม่หลุดพ้น จิตไร้กิเลสชั่วคราว จิตยังมีกิเลส ฝึกจิตตานุปัสสนาอย่างไร ตั้งสติที่จิตใจ หันมาสังเกตว่าขณะนี้ใจเป็นอย่างไร ฟุ้งซ่าน สงบ คิดดี คิดร้าย ไม่ต้องตัดสินหรือผลักไส แค่รู้ตามความเป็นจริง ไม่ว่าอารมณ์นั้นจะดีหรือร้าย พิจารณาให้เห็นความไม่เที่ยง จิตเปลี่ยนแปลงตลอด เช่น เมื่อกี้โกรธ เดี๋ยวนี้หายโกรธแล้ว ไปอนิจจัง ประโยชน์ของการเจริญจิตตานุปัสสนา ทำให้เข้าใจธรรมชาติของจิตใจ ช่วยลดอัตตา หรือความยึดมั่นในตัวตนว่านี่คือเรา เป็นทางสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์โดยตรง